อาการของเจ้าเครื่อง เอช แอล หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ เปิดเครื่องมาแล้วอยู่ดีๆไฟกระพริบแบบนี้นะเพื่อนๆนะครับ ขั้นแรกเนี่ยให้เราลองเปลี่ยนตลับหมึกใหม่ดูก่อนเนาะนะครับ แล้วก็ลองใช้งานดูนะฮะ ถ้าใครเปลี่ยนตลับหมึกแล้วนะ ไม่หายนะเพื่อนๆนะ ก็ ลอง reset วิธีชุดดำก่อนเนาะเพื่อน นะฮะ ตามคลิปวิดีโอทั่วไปเลยนะครับ ลองหา search ดูเนาะ อันนี้ผมเปลี่ยนตลับหมึกใหม่ดูนะนะครับ เดี๋ยวรอให้เขา reset ก่อนเนาะนะครับ อ่านะครับ ทีนี้เราลองมา test print นะครับ กดตรงนี้สามครั้งเนาะ ให้เขาปริ้นค่าออกมานะครับ นี่นะฮะ เพียงเท่านี้เครื่องของเพื่อนๆก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับเจ้าหมึกนะครับ ที เอ็น พันนะตัวนี้นะครับ ทางเราก็มีจัดจำหน่ายเนอะหรือถ้าใครไม่มั่นใจนะว่าเปลี่ยนหมึกแล้วไม่หายนะ ก็จริงๆแล้วทางผมเนี่ยมีเครื่องนะครับที่ test ไว้สำหรับ test ทดสอบให้กับ เพื่อนๆทุกคนนะเพื่อนยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ